ตึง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 ปะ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 ดาดาดา Let's go เลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวซ้ายครับยาย
Yeah, let's go. เอ้า เอ้าเป็นไรอะ <chuckles> เออทำไมไม่นั่งดีๆอะ
ไอ้สัส
นั่งดีๆหลานเฮ้ย
ถอยหลังครับยายถอยหลังครับถอยอีกครับถอยอีกพอครับพอครับโอเคครับหักซ้ายครับ
ได้ได้ นี่โอเค เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เทปเทปเทปเอาไปแดกทำเชี่ยอะไรล่ะ
ถอยหลังดิ
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยเคยเห็นข่าวไหมหลานเอามีดแทงยายไอ้สัส
เอ่อ โอ้โห มึงโหดจังวะไอ้เวร
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายครับยาย
ดูแล้วนี่ดูดูโอ้โหกูเหมือน
โอเคครับ โอเคโอเค ถอยหลังดิเหี้ย
หลานยายมือใหม่ อาจจะมีหลงมีลืม
อู้ถอย โอเคครับยายถอยหลังหักขวาครับหักขวาหักขวาสุดครับสุดครับโอเคครับเดินหน้าครับเดินหน้า
โอเคโอเคโอเค ไปโอเคโอเคโอเค
เดินหน้าเลยครับ
เดินหน้าเลยใช่ไหมเดินหน้าเลยนะ
ยายครับเดินหน้าครับ เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาครับโอเคครับขวาขวาสุดแล้วครับขวาสุดเลยขวาสุดเลยขวาสุดไอสัตว์ขวาสุดเอามันก็บอกมาดิเชี่ยเอ้ย
ได้ได้ได้ <giggles> เย็นดิวะจีเย็นดิวะ แต่ได้กู
หลังเลยไปขวา
เนี่ย
ไปเลยขวาเลยขวาอีกขวาเอ้ยเบาๆยายเบาๆยายเบา
เฮ้ยเฮ้ย รถเป็นไร
แรงเกินแรงเกิน
<giggles> ไม่ไรวะ
ชน
โอเคโอเค
ถอยหลังครับถอยหลังครับ
เฮ้ยหยุดเงียบปากนี่เด็กเหี้ย โอเคกูอะเซียนละ อ๋อมึงต้องหยอดเหรียญไอ้หลานโง่
โอเค ไหนครับเหรียญ
หยิบเหรียญเร็ว
กูแดกให้ทำเชี่ยเลยวะเนี่ย
มึงหยุดเอาไปแดกดิสัส
เดี๋ยว เดี๋ยวกูหยิบเหรียญไม่ได้อ่ะโยนเหรียญไม่ดี
เหรียญอยู่ไหนอะ
ได้บอกอ่ะตรงตีนเออโอเค
เดี๋ยวอ๋อเหรียญอยู่เนี่ย เอาเอาขนมไปนะ เอาขนมไป <giggles> เออ
เอาอีเหรียญนึงยาย
ตังกูมีจำกัดไอ้สัส
เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงไม่ควรเป็นหลานกูอะ
ลงแล้วเปิดละไป
โอเค ไปไอ้เหี้ย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ขวาขวาขวาเดี๋ยว ไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อน
ใช่ไหม
ตรงไปก่อน
ไม่ได้แล้ววะ
ติดอะไรอ่ะ
อะ
ไม่ติดอะไรเลย
เป็นไรวะ มันให้กดกุญแจทำไมวะอ๋อมันให้สลับกัน
โอเค
<giggles> อุ้ยอุ้ยยาย
ก็ดีวันนี้
ยาย
วันนี้อร่อยเลย
<giggles> เออตรงไปขับตรงไปขวามือ
ดูกู ดู
ขวาขวาขวาขับขวาเลยขวาเลย ขวาเลยสัตว์ขวาหันขวาดิ
อ๋อ
<giggles> อุ้ย ยาย
อ๋อ
ผมนั่งหน้าได้ไหมครับ
อ๋อ
อีกูบินแล้ว
ไป
<giggles>
ไปมึงอ่ะ
มึงจะ ขวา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  ขวาอีกเออ ขับตรงเลยซ้ายซ้ายซ้ายขับซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย สวย ซ้ายหน่อยอ่ะขวามือขวามือขวามือ ขับขึ้นอีกขับขึ้นอีก เฮ้ยขวานิดนึงไอ้สัตว์ <chuckles> ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
หมุนสักสองที
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
แล้ว
ที่เหยียบหลุด
<chuckles> เฮ้ย
เฮ้ย
อะ
แดกน้ำเชี่ยอะไรล่ะ
<chuckles>
ไหนซ้ายขวา
ซ้ายซ้ายกด
ซ้ายนะ
แล้วก็ขับเลย โอเคถอยถอย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
<chuckles>
แต่ได้หลายเดี๋ยวเราเก็บตังค์ไปซื้อรถใหม่ก็ได้
อุ๊ย
พอยัง
มึงจะถอยหลังกลับไปทำไม
ไปไหนอะไปไหนตรงเหรอ
<chuckles> ซ้ายไปซ้ายซ้ายเต็มที่อะซ้ายแบบเต็มกำลังอะหักศอก
เดี๋ยวนะ
เออ
ชนปะชนปะ
ชนโหระดับนี้ขวาเลยขวาเลยขวาเลย ขวาแบบหักศอกอย่า อย่า พอหยุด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 ขวาขับตรง แล้วขวานิดนึงขับตรงแล้วขวานิดนึงขวานิดนึง ขวาดิสัตว์ <chuckles> ขวาดิยาย
เอายายสับสนขวากับซ้ายนิดนึงอ่ะนุก
ขวาดิยาย <chuckles> อีกขับตรงไปอีก
ยายเห็นป้ายหลานเลย
<chuckles> ขวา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 
หลานยายไอ้เหี้ยเกียร์ยายหลุดหลานเลย
<chuckles> หลุดพี่มึง ขวาเร็วขวา
ยายเห็นก็แพงแล้วเว้ย
<chuckles>
รถมันติดอะไรวะ
มึงติดรถไอสัตว์ถอยหลังมา ถอยหลังมายายยายโอเคเอาขวาขวาขวาขับขวาเลย อย่างนี้เข้าขวายังไง
ขวาขวาโอเคขวา
เออเออใช่ นั่นแหละยาย
ซ้ายนะลูกซ้ายนะ
โอเคซ้ายซ้ายซ้ายเต็มที่เลยซ้ายเต็มที่
ซ้ายโอเค โอเค
ซ้ายเต็มที่
ยายเห็นกำแพงแล้วลูก
<chuckles>
ยายถอยหลังแป๊บนึง
เห็นไหมกูที่กูเห็นไหมยาย
โอ้แม่งหลุดแม่งหลุด มันเบรกหลุด
มึงไปต่อเก้าอี้ดิยาย
เด็กทำเชี่ยอะไรเรา
<chuckles> นั่งนิ่งๆแล้วเปล่ามันว่างอะยาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ถอยหลังเลยสัตว์เอ้ย
เอากูไปเป็นหลานดี
โอเคโอเค
แต่เลย
เฮ้ย พวงมาลัยพวงมาลัยหาย
กูถอดเองไอ้สัตว์
ร้าน ร้าน ไอ้เหี้ย
ใส่ไป
เฮ้ย เฮ้ย
ปกติเจอแต่เลี้ยวหักตอกไอ้เหี้ยเอ้ยเลี้ยวหักเหลี่ยม
<chuckles> เฮ้ยกูหมุดปวดตา
เออ
โอเคโอเค
หักขวาเลยหักขวาเลย
เตรียมซื้อรถใหม่เลยไอ้สัตว์
ซ้ายเลยซ้ายถอยหลังซ้ายถอยหลังซ้ายสายยาวเลย
<giggles> กูทำอยู่ไอ้เหี้ย
สายยาวมาเอออีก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  อีกครับ ใคร ตายอีกตายอีก
<laughs>
เอ้า
เฮ้ย มึงตั้งนิ่งดิ
วิ่งแมวย่อยย่อยย่อยอยู่นะ
ตัดตอนใหม่ก็ได้ไอ้เหี้ย
ก็ยังย่อยเลยอะ ตาย
<laughs> อุ้ยอุ้ยหลานกลางขาเลยเหรอ อุ้ยขาสวยเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย
เอากูขึ้นไป
นั่งนิ่งนั่งตรงนี้ไหมจะได้มองง่ายๆ <laughs> นอนไหมไอ้เหี้ย
โอ้ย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 ยายยายแมวแมวแมวลิ้นยายยายแมวยายยาย
นอนตักยาย อ่านั่งที่ไปไอ้เหี้ย
ถอยหลังถอยหลัง
น่ะ
ซ้ายซ้ายซ้าย เดินหน้าซ้ายซ้ายสุดก่อนแล้วค่อยเดินหน้า
ได้ได้ได้อ่ะ
เดินหน้าเออเสร็จแล้วเตรียมตัวหยิบเหรียญเลยไอ้สัตว์ อะไรอ่ะใส่จดหมายเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อบัตร
เอะเสียงแล้ววะ
ขอบัตรหน่อยขอบัตรหน่อย
เอาตังไปเอาตังไป
เอาบัตรเอาบัตรเอาบัตรบัตรกับแกงกระจกนั่นน่ะแดงแดงอ่ะแดงแดงขาวๆน่ะนั่นน่ะ
บัตรอยู่ไหนวะ ตรงไหนวะ
นั่นน่ะ อีกอันนึง อีกอันนึง
กูหยิบไม่ได้ไอ้เหี้ย ย้ายไม่ถึง
เอากู กระแทกกูดิ
<laughs>
ได้แล้วได้แล้ว ได้ปะวะ ถอยหลัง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 
ไปยัง
โอเคได้ละไป
ยังเล่นออกไป
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายซ้ายซ้าย เดี๋ยวแล้ววะ
<laughs> รถติดเหรอ ไป
เดี๋ยวขวาไปเดี๋ยวขวาไปก่อนซ้ายซ้ายซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายสุด สุด ซ้ายสุดซ้ายสุดเออนั่นแหละพอค่อยๆเดินหน้าไป เดินหน้าเลย
ติดไอ้สัส
หืม
อ๋อมันไม่ให้กูขับมันต้องให้กูเปลี่ยน
วนวนวน
ขับซ้ายซ้ายซ้าย
วนวน
อย่าเพิ่งซ้ายอย่าเพิ่งซ้าย
สัตว์แล้วบอกซ้ายอย่าเพิ่งซ้ายตบเขา แม่ง
ขวานิดนึง
ขวา
แล้วพุ่งไปหรือหยุด
ซ้ายยัง
ซ้ายเลยเริ่มซ้ายเลย
ซ้ายซ้าย
ค่อยๆพุ่งไปเออแล้วซ้ายทีละนิดทีละนิด
ปั๊บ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  ปั๊บ
พอแล้วพอแล้วไปขวาได้แล้วเอ้ยโอเคถอยถอยแล้วขวานิดหน่อย
ถอยออกมา
ใช่ถอยแล้วขวา ไม่ไม่หมายถึงถอยลงไปแล้วค่อยขับพุ่งไปข้างหน้าแล้วขวา เออ <laughs> หัวยายเป็นไรแม่
<laughs> ยาย
<laughs> โยกไปโยกมาเลย
ยายมีแบบว่าบรรพบุรุษเป็นตุ๊กตาดุกดิกกับหลาน
ขวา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  ใช่ใช่ อะ พุ่งเลยพุ่งเลยเต็มที่เต็มที่ กูรัดเข็มขัดแล้วไอ้สัส หยุดหยุดหยุดอือ
อีกมิลเดียว
<laughs> ไม่ได้ยินกูหรอกไอ้สัส ถอยหลังถอยหลัง
เอ๊ะ
ถอยหลัง
ของลูกยิงเลยเหรอเนี่ย
<laughs>
ติดคันเร่งยายเนี่ย
เฮ้ยมึงถอยเยอะเกิน ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ตรงไปแล้วซ้ายหน่อยใช่ แล้วก็ขวาเลย เนี่ยเลียบเลียบไปกับกำแพงเนี่ยเห็นไหม ดื้อไอ้สัตว์ <laughs> ยายดื้อ
อืม
ยายมึงดื้อยาย
แม่งเอ้ยติดตีนยังเลย
<laughs> ยายทำไม ของรกยังไงอะเอ้ย
มานี่มานี่
<laughs>
มา
ไม่
นี่
ไม่ <laughs> ยาย
ร้อน
ผมเริ่มมองไม่เห็นแล้วยาย
อุ้ยหนาว อุ้ยร้อน อุ้ยหนาวอุ้ยร้อน
<laughs> อะไร ไม่ได้ยินกูหรอกไอ้เหี้ย
อุ้ยหนาว
เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ยร้อน
นี่กูหลบทันกูหลบทันไอ้โง่ไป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 ขับไปขับไป เลียบกำแพงไปอะเลียบกำแพงข้างหน้าเนี่ยไปเออ
เตืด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 
ยายมองไม่เห็นกำแพงเหรอวะ
เตืด เตืด
เออ
เตืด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 
หยุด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 
เตืดเตืด
แล้วขวาขวาเลยขวาเลยขวาเลย <laughs> ดูมันเอา
อยู่ไงอยู่แบบเฮ้ยหยุดเฮ้ย
<laughs> ไอ้ส้นตีน ใช่ขวาเลยอย่า อุ้ย
นี่ดิฟไปทีนึงไอ้สัส
ซ้าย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  ใช่แล้วพุ่งเลย มองเห็นแล้วใช่ไหมยาย
ดู
พุ่งอีกพุ่งอีกพุ่งอีกอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวไอ้สัตว์อุ้ย <laughs> ลูกระนาดใหญ่จังเลยเว้ย
นี่เดอเอ้ยนี่อยู่นี่
<laughs> เฮ้ยอะ อุ้ยอ่า เฮ้ยมันให้ใส่ number เลขอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเลิกเหรอ แต่ตอนเนี้ย
เออ
เร่งกูหายไปไหน
คันเร่งเหรอ ไอ้เหี้ยคันเร่งอยู่ไหนอ๋อคันเร่งอยู่นี่ปะอันนี้นี่เนี่ยไป
เลขเหรอ่ะมันมีกระดาษอยู่นี่
มันเนี่ย
กระดาษเนี่ย
ไหนมีปะ
น่า
มันบอกลา มันไม่ได้บอก
ตาม
มันให้ใส่ตัวเลขอะไรอ่ะ
อะไรวะ
หรือมันให้กูอ่านก่อนขับลงมาวะ ใส่วิทยุดิ ใส่วิทยุดิ เสียงมันดัง ไอ้เหี้ยนาย
อ่ะ กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
อะไร
เห็นแล้ว ปิดไฟดิ
มึงใส่วิทยุก่อนเสียงมันดัง
มันหยิบไม่ถึงอะดิ โอเค
แก่
5819ไว้ยังไงนะ
5819มึงเห็นได้ไงวะกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ว่ายังไงนะ
มึงดูจากไหนเนี่ย5819
5819 5819 5819เมื่อกี้เรียกใครอีแก่
<chuckles> ไอ้เหี้ย
ว่ายังไงนะผมว่ายังไงนะ
<laughs>
ไอ้หลานไม่รักดี
ไอ้แก่
9
อึ๊บพุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยเร็วๆเวลาจะหมดขวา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  เออ <giggles> รอดอ่ะเออไป กูจะรั่วไอ้สัตว์
มาไอ้ฟิลเฮ้ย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 
อะไรอะไร
เฮ้ย พวงมาลัยกูหาย
<giggles> เอาไว้นี่ยายโอ้เลอะเลือนเลอะเลือนนะเราเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย
ถอยหลังอะแล้วเฮ้ยเราจะถึงทางออกแล้ว
ไป
ไอ้นาย <chuckles> ตรงไปตรงไปซ้ายซ้ายซ้ายเอ้ยอย่าเพิ่งซ้ายอย่าเพิ่งซ้ายขับตรงไปอีกขับตรงไปอีก
เกียร์กูไปไหนวะเนี่ยไอ้สัส
กูต้องขับแล้วว่ะน้อง กูต้องขับแล้วว่ะน้อง <chuckles>
เล็งกุญแจก่อน
ไอ้ด่าเฮียมึงมาเป็นหลานเร็ว
สวัสดีครับยายโอ้ย
<chuckles>
เห็นทางด้านหน้านะไหม แม่งอยู่ในตึกหรูหราไอ้จัดเอ้ยเถือกมีสะพานไม้
เห็นแล้วเว้ย ใช่เหรอมีสะพานไม้ด้วย
เลี้ยวซ้ายใช่มันมีสะพานไม้นั่นแหละต้องไปนั่นแหละเรียบร้อยกูเกินไหม
อะไรเกิดอะไรขึ้น
กูเกินไหมแล้ว ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
เกิดอะไรขึ้นวะ
ตรงอย่างเดียวตรง ขวานิดนึง
แป๊บนึงพวงมาลัยหายว่ะ <chuckles> พวงมาลัยยายหายอะ
นี่ครับยายนี่ครับยายดึงออกจากปากกูด้วยไอ้สัตว์
<chuckles>
ขวาเลยครับยายไม่ต้องถอยครับเดินหน้าครับยาย
ไม่ ไม่
เกียร์มึงหายไปไหน
รถกูเป็นเหี้ย
อย่าอยู่ตรงไหนยายอยู่ทางข้างคันเร่งไงยายนั่นน่ะเกียร์นั่นน่ะนั่นแหละเออใส่
อันนี้เหรออันนี้เกี่ยว
เออนั่นแหละ
What the fuck รถกูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เบาๆเบาๆตรงตรงตรงยาวเลย เรากำลังอยู่บนไม้ตรงตรงเออนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมไปเยี่ยมนั่นแหละ พอหยุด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 เฮ้ยเชียร์รอดไปได้ไงวะ
เอาให้มิดใช่ปะ
คิดเราไปได้ไงวะ ถอยหักขวาถอยหักขวา
เออ ใช่เหรอ
ใช่ถอยหักขวา นิดนึง นิดนึงพอตรงหักซ้ายสุดเลย ตรงหักซ้ายสุดเลย นั่นแหละ ตรงมาเลย
เฮ้ย
นั่นแหละ ตรงไป เย้เค ไอ้เหี้ยเอ้ยสวนสยามชัดๆหันขวาไปซ้ายเลยนี่นึง ซ้ายนิดนึงซ้ายอีก ซ้ายอีก ซ้ายอีกโอเค
เออรู้แล้วรู้แล้ว
โอเคโอเคค่อยๆค่อยๆ yeah
Yeah bitch Yeah bitch
yeah yeah
เหี้ยแล้วไง
yeah กูอยู่ไหนเนี่ย yeah กูอยู่ไหน กูอยู่ไหนไอ้เหี้ย
แล้วทำไมคันเร่งกูกลับหลังวะ
แล้วทำไมมันสว่างจ้าอย่างเงี้ย กูอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นั่นแหละนั่นแหละยายเย้นั่นแหละยายตรงไป
เรารอดแล้วนั่นแหละสำคัญ <laughs> มึงขับขึ้นไปยังไงวะไอ้เหี้ย
อีกอีกพอชะลอชะลอไปไป นิดนึงนิดนึงนั่นแหละยาวไปเลย
สัตว์เอ้ย
ยาวไปยาวไป ได้อยู่
มึงทำจากโรงงานไหนเดี๋ยววะ
เบียดนิดหน่อย ไม่ไปอ่ะไม่ไปต้องถอยหลัง เออนั่นแหละซ้าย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 
ไอ้เหี้ยเออกูมองไม่เห็นตากู
เฮ้ย ถอยหลังหักขวาถอยหลังยาวเลย โอเคหักขวาหน่อยหักขวาหน่อย
ครับ
อยากจะมาดูบัวโชว์อะไรตอนนี้ยัง
<laughs>
เดินหน้าหักซ้าย ซ้ายเลยนิดเดียว พอคืนแล้วตรง หักขวาเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งเอ้ย
ก็ไม่ไปพุ่งชนเว้ย
เอ้ย ถอยหลังถอยหลัง
โอเค มามามาสมาธิ
สมาธิ
ติดอะไรวะ <laughs> หยุดเล่นไปแล้วบอกทางกูสิ
สมาธิ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายต้องไปเลี้ยวซ้าย ซ้ายนี่ซ้ายอีกอีกถอยหลังหักขวาหักขวา ถอยหลังหักขวา หักขวาถอยถอยถอย
อืม อืม
ถอยโอเคพอหยุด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 โอเคเดินหน้าหักขวานิดนึง โอเคไปซ้ายเลยหักซ้ายนี่ ย้ายย้ายย้าย ย้ายนี่นี่ไงนี่ไงเข้าใจเขาว่านิดนึงไหม
ยายไม่เบรกไอ้สัตว์ ยายไม่มีเบรก
เบรกมึงหลุดอยู่นู่นไงย้าย
อ่าเสียงส้นตีน
หักซ้ายหักซ้ายซ้าย
มามา <chuckles> ไอ้
ถอยหลังหักขวา
เหี้ยเอ้ย
หักขวา ซ้ายซ้าย
กูว่าทรมานเหี้ยอะไรในนี
ตรงไปได้ออก้แล้วออกแล้วออกถนนใหญ่แล้ว นั่นแหละซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
ออกเหี้ยแล้วเหรอ
เดี๋ยว ติดต้องหยอดเหรียญต้องหยอดเหรียญถอยหลังกันถอยหลังหักขวากัน
อะไร สัตว์เอ้ย
แล้วซ้ายแล้วก็เดินหน้าหักซ้ายไปตู้หยอดเหรียญอยู่นั่นน่ะ ซ้ายไปซ้ายนิดเดียวนะ พอขวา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 เกินแล้วมึงเกินไอ้เหี้ยเอ้ยตู้ตรงกลางไม่มียายตรงกลางไม่มีตู้
<giggles>
โอเคโอเคนั่นแหละหาขวานิดนึง พอคืนตรงซ้ายหน่อยซ้ายซ้าย
คือแล้วคือแล้ว
ซ้าย เรียบร้อยไอ้เหี้ย
<giggles>
<laughs> ถอยหลังไป หักซ้ายไปเดินหน้าหักซ้ายไปเลยถ้างั้น
ไอ้สัตว์เมาหัวคุย
เออพอหยุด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 ไอ้เหี้ยหยุด
<giggles>
ถอยหลังพอ
เฮ้ยกูย้ายด้วย อ่ะ
เอาก้านมาเอาก้านมา เอาก้านมา นั่นแหละนั่นแหละ เสร็จแล้วเอาบ้องมาเลยเดี๋ยวจะสับก้านดูดเลย
เออ ปุนๆเลยวะ
อุ้ย เนี่ยเขาปากมาเลย เอาไป
มึงเชี่ยอะไรมึงหิวไอ้สัตว์ เหรียญกูรู้มึงต้องใช้เยอะมันในเด็กนรก แป๊บนึง
ตืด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 
ต่อการก่อน
เอาจากปากกูดิกูเล็งไม่ได้
นะ <giggles>
เออ ไปเลยออกเลย
แป๊บนึงโอ้เก็บไม่เรียบร้อยเลยเฮีย โอเค
ตรงหน้าตรงไปเลยตรงไป
ในที่สุด